มีความพยายามที่จะโจมตี ว่า หน่วยงานในพระองค์เนี่ย หมกเม็ดเงิน เวลาขอเงินไปที่รัฐสภาที่พิจารณางบประมาณเนี่ย ทำไมหน่วยงานในพระองค์ มีเอกสารไปแค่7หน้าทั้งที่มีเงินถึง 8,000 ประมาณ 8,800 ล้าน ในขณะที่หน่วยงานอื่นเนี่ย มีเงินน้อยกว่าแต่มีเอกสารตั้งเยอะ เรื่องนี้ ผมอธิบายได้อย่างนี้ครับว่าการสรุปการขอเงินเนี่ย สำนักงบประมาณจะเป็นคนสรุป แล้วก็ส่งไปในรัฐสภาเพื่ออภิปรายแล้วก็ชี้แจง เพราะฉะนั้นการที่สำนักงบสรุปได้แค่7หน้าเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่มีแค่7หน้าหรอกครับ มันมีอีกเป็นปึ้งเป็น200กว่าหน้า แต่ทำไมก็ถึงสรุปได้แค่7หน้ารู้ไหม ก็พี่ดูเงินที่พี่ที่เมื่อกี้ที่ผมอธิบายให้พี่ฟังดิ เงินมันไม่มีอะไรเลยครับเงินส่วนหนึ่งเป็นบุคลากรตั้ง 8,000 ล้านไปแล้วโดยสรุปอีก400ล้านเป็นค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ส่วนอีก400ล้านเป็นเงินโครงการดังนั้นเงินโครงการพัฒนาบุคลากรที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมีแค่400ล้าน ส่วนไอ้เงิน 8,000 ล้านที่เป็นค่า เบี้ยเลี้ยงเงินเดือนน่ะ คุณไปตรวจที่กพ.ได้เลย จบครับแต่ตรงนี้ต่างหากไอ้ที่มันเป็น 6,000 2,000 กว่าล้านตรงเนี้ยมันเป็นโครงการจัดซื้อจัดจ้าง เพราะฉะนั้นตรงนี้มันต้องมีเอกสารรายละเอียดเยอะกว่า เพราะเงินที่ทำให้กับหน่วยงานในพระองค์เนี่ย มันมีน้อยมากครับมันมีสัดส่วนของเงินที่ตรวจสอบได้อย่างง่ายดายเพราะฉะนั้น7หน้านี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว มันไม่ได้อยู่ที่ว่าเอกสาร7หน้า จะไม่ครบถ้วน แสดงว่าคุณตั้งใจโจมตีด้วยเอกสารที่น้อยแสดงว่าเอกสารเยอะแล้วดีเหรอ เราไม่ใช่การร้านขายของเก่านะ ที่มีกระดาษเยอะแล้วได้เงินมากอะไม่ใช่ครับ มันต้องอยู่ที่เนื้อหา นี่ก็คือการโจมตีที่บอกว่าเฮ้ยมีเอกสารแค่7หน้า